โอเคค่ะ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights ทุกคนนะคะ พบกับ CrazyBeez เช่นเคยค่ะ ก็ในรีวิว patch ครั้งที่แล้วนะคะบีต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ คือบีไม่ได้พูดในส่วนของการที่มีเสียงพากย์ภาษาไทยเพิ่มเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์เรานะคะ ก็ตอนแรกก็อัดไปนะคะ ก็เออมันก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมมา เพราะว่ามันก็มีแบบบางตัวที่มันมีเสียงมันไม่มีเสียงนะคะ ก็คิดว่าเออมันคงเป็นที่เซิร์ฟเวอร์แหละ มันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ แต่พออัดเสร็จปุ๊บนะคะ อัปโหลดขึ้นปุ๊บเออมาเล่น Seven Knights อีกทีนึงก็เอ๊ะมันไม่ได้แก้เหรอ ก็เลยเนี่ยค่ะเข้าไปเช็คนะคะ เนี่ยตรงตั้งค่านะคะ แล้วเสียงปรากฏว่าตรงเสียงพากย์ปุ๊บ อ้าว มันมีเสียงภาษาไทยเพิ่มขึ้นมานี่ ก็แสดงว่า อ๋อไอ้ patch ใหม่เขาได้มีการเพิ่มเติมในส่วนนี้เข้ามานะคะ แต่ว่าบีไม่รู้ไงคะ แล้วก็อัดไปแล้วด้วย แล้วอัปโหลดไปแล้วเลย ก็เลยไม่สามารถที่จะมาแก้ไขได้ เพราะฉะนั้นก็เลยมาบอกในคลิปนี้นะคะ จริงๆก็บอกในคอมเมนต์ด้านล่างคลิปรีวิวไปแล้วค่ะ คือตรงนี้ต้องขอโทษจริงๆนะคะ ที่บีพลาดไปในจุดนี้ ค่ะในสำหรับคลิปนี้นะคะบีก็ได้มาทำคลิปแนะนำค่ะอัศวิน Seven Knights ค่ะ ว่าควรจะเลือกตัวไหนกันดีนะคะ ก็มาจากกิจกรรมนี้เลยค่ะ เทศกาลหน้าร้อนของ Seven Knights นะคะ เมื่อเพื่อนๆล็อกอินเข้ามาครบ สิบเก้า วันค่ะ ก็จะได้รับเป็นใบเลือกอัศวิน Seven Knights หก ดาวนั่นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าแก๊ง Seven Knights นะคะ ตัวละครของเขาเนี่ยก็จะมีความหลากหลายนะการใช้งานก็แตกต่างกันออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นบีก็เลยทำคลิปนี้ค่ะ เพื่อมาแนะนำให้กับสำหรับเพื่อนๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมือเก่ามือใหม่นะคะ หรือว่าเพื่อนๆที่กลับมาเล่นนั่นเองค่ะ เพื่อไว้สำหรับเป็น guideline นะคะ นี่นะคะนี่ก็จะเป็นตัวเลือกที่ให้เพื่อนๆได้เลือกกันนะคะ ก็มาเริ่มกันที่เนี่ยตัวแรกเลยลูดี้นะคะ ลูดี้เนี่ยก็เป็นตัวละครที่บีไม่แนะนำเลยนะคะ ที่จะให้เพื่อนๆเลือกกันด้วยเนื่องจากว่าถ้าเพื่อนๆนะคะเล่นเกม Arena สายทีมถึกนะคะ แล้วมีอีวาน Awake อยู่แล้วเนี่ยก็ถือว่าคือมันมีอีวานแล้วอ่ะไม่จำเป็นต้องมีลูดี้ก็ได้เพราะลูดี้นะคะถ้าเปรียบเทียบกับอีวาน Awake เนี่ยก็ถือว่าคือจริงๆแล้วอีวานเนี่ยมันเป็นตัวที่เทียบเท่ากับลูดี้นะคะแต่ว่าด้วยเนื่องจาก skill นะคะเมื่อตอน Awake แล้วเนี่ยแทบว่าอีวานมันจะดูเก่งกว่าลูดี้นะคะถึงแม้ว่า skill บางตัวของลูดี้นะคะอย่างเช่นอ่ะ skill กางโล่นะคะของมันจะกันแค่ในส่วนของลูดี้นะคะก็คือจะกัน damage ที่เข้ามาค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังกันสถานะต่างๆด้วย แต่ของอีวานนะคะก็จะเป็นการป้องกันความเสียหายให้กับทีมนะคะหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็การ damage ที่ได้รับเข้ามาสู่ตัวเองอีกด้วยนะคะ ก็ถือว่าตรงนี้มันช่วยเพื่อนร่วมทีมได้มากกว่านะคะ ส่วนอีก skill หนึ่งของลูดี้นะคะก็คือ skill ไอ้ที่ว่าเป็นฟาดดาบนั่นแหละค่ะ ตัวนั้นนะคะก็จะทำให้ติด stun นะคะ แล้วเร่ง turn สาม turn ด้วยกันนะคะ ส่วนของอีวานนะคะ ก็จะติด stun เหมือนกันนะคะ แต่ว่าของเขาเนี่ยจะเป็นการดูดเลือดตรงนี้จะเป็นตัวที่ช่วยฮิวให้กับตัวเองได้นะคะ ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากกว่านะ เพราะฉะนั้นบีก็เลยไม่ค่อยแนะนำค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ว่าเออจะเลือกลูดี้นะคะ แต่ว่ามีอีวานอยู่แล้วนะคะ และเล่นสายถึกด้วยนะคะ ก็ใช้อีวานดีกว่าค่ะลูดี้เนี่ยไว้ใช้ในกรณีที่ว่าเพื่อนๆนะคะ อย่างเช่นการลงใน สงครามกิลนะคะ หรือว่าดันกิลแล้วเออถูกแบนนะคะ อีวานถูกแบนก็เอาไปใช้ลูดี้ไว้แก้ขัดได้นะ แต่นอกเหนือจากนี้แล้วอีวานตอนนี้ก็ดูมีภาษีที่ดีกว่าลูดี้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คืออีวานปั้นง่ายกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นบีก็เลยเออไม่ค่อยแนะนำที่จะให้เลือกลูดี้สักเท่าไหร่ค่ะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นเดลโลนค่ะ เดลโลนจุดเด่นของเขาก็จะอยู่ตรงที่ว่าเพิ่ม damage ที่ศัตรูได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนี้จะเหมือนกับของคราม่าเลยนะ แต่ การโจมตีของเดลโลนนะคะจะเป็นการโจมตีที่เป็นกายภาพ ส่วนคาม่าเนี่ยจะเป็นการโจมตีเวทนะคะค่อนข้างที่จะแตกต่างกันออกไป ซึ่งเดลโลนนะคะถ้าลง arena ก็จะเหมาะกับการที่ลงสาย speed นะคะ ส่วนอุปกรณ์เนี่ยก็จะ ได้ทั้งสองอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นเลือดสองหรือว่าตัวสองก็ได้นะคะขึ้นอยู่กับเพื่อนๆว่าจะปรับเปลี่ยนยังไงนะคะซึ่งตัวเดลโลนเนี่ยนะคะนอกจากที่ไว้ใช้ในส่วนของ arena แล้วเนี่ยใช้ช่วยในการที่ไปตีปราสาทนะคะสงครามบอสแล้วก็ทำมังกรได้อีกด้วยนะเป็นทั้งตัวทำ damage แล้วก็ตัวที่เพิ่ม damage ให้ได้อีกด้วยนะคะก็ถือว่าเดลโลนเนี่ยก็ครบเครื่องมากนะคะและเป็นตัวละครที่ได้รับการ awake มาอีกด้วยนะการใช้งานของเขาเนี่ยก็ถือว่าแปลกใหม่นะคะในการที่ awake เพราะว่าพอหลังจากที่เขาใช้ skill awake นะคะกลายร่างเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะมีการโจมตีนะคะสามเป้าหมายนะซึ่งเป็นตัวแรกในเกม Seven Knights ด้วยที่มีการโจมตีสามเป้าหมายนะแล้วก็บอกได้เลยค่ะว่าตัวเขาเนี่ยนอกจากนี้แล้ว skill ของเขานะคะก็จะเป็น skill หมู่ skill หนึ่งที่อ่าทำให้เราติดสถานะใบ้นะคะซึ่งตรงนี้นะคะถ้าเกิดว่าที่เล่น arena เราไม่มีตัวช่วยการสถานะอย่างเช่นพวกสไปร์อลิเซียหลิงหลิงพวกนี้นะคะก็ถือว่าเป็นตัวสร้างปัญหาได้อีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะคะและอย่างจากนี้ก็ยังมี นะคะ skill ทะลุ buff นะถึงแม้จะเป็น skill เดียวก็ตามแต่ก็ฟาดให้หน้าแหกได้เหมือนกันนะคะซึ่งเป็นตัวละครที่ก็แนะนำนะคะให้เพื่อนๆได้เลือกกันเพราะว่าเดลโลนี่ก็ถือว่า มีไปก็ช่วยเหลือเพื่อนๆได้ในระดับหนึ่งนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆปั้นนะคะก็ปั้นไปเลเวลสูงๆเลยก็ได้เพราะเดลโลเนี่ยก็ใช้งานได้นาน ต่อไปค่ะก็จะเป็นเจฟนะคะเจฟเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนเล่นใน arena สายทีมถึกนะคะเลือกเลยค่ะเพราะว่าเป็นตัวที่ทำ damage ได้รุนแรงมากนะคะที่มี skill หมู่ทั้งสองตัวเลยแล้วก็รุนแรงนะคะเป็นสถานะกายภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยนะคะถ้าเพื่อนๆลงนะคะก็เอาไปลงคู่กับอีวานแล้วก็คารินนะคะมีอีวานคอยช่วยเสริมนะคะแล้วก็มีคารินคอยยิวนะบอกได้เลยค่ะว่าบีเจอมาแล้วค่ะในเซตนั้นนะคะมีทั้งเจฟอีวานคารินนะคะเล่นเอาคือขึ้นคอเลยค่ะมากนะคะเป็นตัวที่น่าสนใจนะคะแล้วก็เพื่อนๆไม่ควรที่จะพลาดนะคะ แล้วก็เขาเนี่ยก็เพิ่งผ่านการ awake เมื่อไม่นานมานี้ด้วยนะคะบอกได้เลยค่ะว่า skill เขาค่อนข้างดีมากนะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งให้เพื่อนๆได้เลือกตัดสินใจกันนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นไอรีนนะคะไอรีนก็ถือว่าเป็นตัวที่ขาดไม่ได้เลยนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องการที่จะ boost damage ในสาย arena นะคะแล้วก็ ไว้ใช้ในการตีปราสาทนะคะ ถ้ามังกร อีกด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเอาลงไปลงในสงครามบอสก็ได้นะคะ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยได้มีคนเอาไปลงค่ะเพราะ คือตรงนี้มันจะไปเน้นหนักตรงราเชลมากกว่านะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าไอรีนนะคะที่เด่นๆของเขาเนี่ยคือการตีปราสาทเพื่อเป็นตัว boost damage กายภาพนะคะสำหรับเพื่อให้ตัวทำ damage เนี่ยทำ damage ได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ตรงนี้ของไอรีนนะคะก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ ตัวที่มีเหมือนกับไอรีนนะคะ ก็จะมีอยู่ สอง ตัวด้วยกันค่ะ ตัวหนึ่งก็คือเป็นวิกตอเรียนะคะ เมื่อก่อนหน้านี้ก็จะเป็นตัวที่เทียบเท่ากับตัวไอรีนนะคะ เพราะว่ามี ทั้งตัว boost ไม่ว่าจะเป็นกายภาพแล้วก็เวทนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การสถานะช็อตตรงนี้เนี่ยเอาไปตีสำหรับปราสาทของไอรีนนั่นเองค่ะ และอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือไปเจียว ไปเจียวนี่ก็จะมีตัว boost นะคะ ก็จะเหมือนกันเลยแต่จะเพิ่มขึ้นนะคะ ก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเข้ากับของไอรีนนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือของไปเจียวเนี่ยมันจะมีช่วยในเรื่องของโฟกัสนะคะ คือด้านจุดอ่อนนั่นเอง ก็จะเล็งให้สาม turn นะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่เอาไปใช้ในส่วนของการตีถ้ำมังกร นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นจริงๆแล้วไอรีนกับไปเจียวเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ขาดไปไม่ได้นะคะ ตัวที่ไว้สำหรับการ boost damage นั่นเองค่ะ ก็ ไอรีนเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่สำคัญนะคะ แต่ก็ไม่ได้ถึงว่าสำคัญมากมายนะคะ แต่ก็แต่เขาก็ได้มีการ awake มาแล้ว ซึ่งบอกได้เลยค่ะว่าเมื่อเขา boost damage มาแล้วเนี่ย ตอน awake นะคะก็คือเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ และการโจมตีของเขาเนี่ยก็รุนแรงมากนะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะปั้นเนี่ยก็ อยู่ในกลางๆนะ เพราะว่าเอาไว้ใช้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะไม่ได้แบบว่าเน้น อ่าไม่ได้เน้นสายทีมกายภาพในส่วนของการตี arena นะคะ เน้นไปเป็นสายเวทเหมือนของบี บีก็แนะไว้เลยว่าถ้าเกิดจะเลือกไอรีนะคะ ก็ปั้นไว้ที่เลเวลสามสิบสี่ จริงๆสามสิบสองมันก็ได้ค่ะ แต่บีแนะเป็น สามสิบสี่ ดีกว่า เพื่อที่ว่าเราจะได้ limit break ได้ ถ้าเกิดว่าเรา limit break ได้เนี่ย มันจะช่วยปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างอีกต่างหากนะคะ ก็ limit break แล้วก็ปลดล็อกแล้วก็ใส่ของให้เต็ม แค่เลเวลสามสิบสี่ ก็เอาไอรีนอยู่ได้นานแล้วนะคะ ณ ปัจจุบันนี้ที่บีใช้นะคะ บีก็ใช้แค่เลเวลสามสิบอะค่ะ เอาจริงๆนะคะ บีใช้แค่เลเวลสามสิบนะคะ แค่ปลดล็อกเอาในส่วนของช่องเอาช่องอุปกรณ์เท่านั้นให้ใส่ให้มันดูอึดขึ้นนะคะ ไอรีนก็สามารถที่จะตีมังกรนะคะ ระดับเลเวลเก้าสิบเก้าได้ มันก็พอช่วยได้อยู่อะค่ะ ก็ถือว่ามันก็กำลังดีอะเพราะฉะนั้นบีก็เลยแนะว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะปั้นไว้พอแบบว่าพอใช้งานแบบไปก่อนนะคะ แล้วก็คิดจะปั้นเป็นตัวอื่นก่อนแล้วค่อยปั้นไอรีนที่หลังเนี่ย ก็เลือกที่จะปั้นในเลเวลให้แค่สามสิบสี่ก่อนก็ได้นะคะ เป็นเลเวล standard ที่บีแนะนำ ต่อมาค่ะก็จะเป็นราเชลนะคะ ราเชลก็เป็นตัวละครที่คือขาดไปไม่ได้นะคะ ขาดไปเนี่ยก็ถือว่าเพื่อนๆเนี่ยเหนื่อยมากในการที่อาบถ้าเพื่อนๆเน้นในการเปิดตีปราสาทแล้วก็บอสนะคะ แล้วก็หอคอยไม่สิ้นสุดขาดราเชลคนนี้ไปไม่ได้เลย เพราะราเชลคนนี้นะมีในส่วนของการลด damage และ defense ลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถือว่าเป็นตัวที่สำคัญมากในสกิลวิหกเพลิงนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับไอรีนค่ะบีแนะนำไว้ว่าให้ปั้นไว้เลเวลสามสิบสี่นะคะ เพื่อที่จะ limit break ได้นะคะ แล้วก็ปลดล็อกช่องไว้ทั้งสองช่องเลยนะคะ คือแค่นี้มันก็โอเคแล้ว คือเลเวลสามสิบสองเนี่ยเราจะสามารถที่จะอ่าปลดล็อกในส่วนของ gem นะคะ ที่เราจะได้ใส่เพิ่มเติมเข้าไปได้ แต่เลเวลสามสิบสี่เพื่อที่เราจะได้ปลดล็อก limit break นะคะ เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่าจะไว้ใช้งานแบบระยะหนึ่งนะคะ ไม่ได้แบบว่าเดี๋ยวจะปั้นตัวอื่นที่สำคัญไว้ก่อนก็ปั้นราเชลไว้แค่เลเวลสามสิบสองเออสามสิบสี่ไว้ก่อน แล้วจากนั้นก็ไปปั้นตัวอื่นให้สำเร็จ แล้วจากนั้นค่อยกลับมาปั้นก็ได้ เพราะเลเวลสามสิบสี่นี้ก็ถือว่าเป็นเลเวลที่กำลังดีค่ะ เหมาะที่ไว้ใช้งานได้นะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นสไปร์นะคะ ตัวละครที่แก๊งเซเว่นไนท์ที่มีสถานะการสถานะต่างๆสอง turn ให้กับทีมนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับตัวมีตัวละครที่ใช้ได้เหมือนกันนะคะนั่นคืออลิเซียกับลิงหลิง ลิงหลิงเนี่ยเราจะต้องไปตบศัตรูมาก่อนนะคะ ตัวหนึ่งเพื่อที่เราจะได้อ่าในส่วนของ buff ตัวนั้นมานะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีคนได้เล่นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่มีนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ทั้งสไปซ์และอลิเซีย ลิงหลิงก็ถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ให้เพื่อนๆได้เลือกกันนะคะ โอเคค่ะ ในส่วนของสไปซ์นะคะก็เหมาะในสำหรับทีมถึกและทีม speed นะคะ ทีมถึกเนี่ยได้แน่นอนค่ะว่าสไปซ์เขามี passive ตัวหนึ่งนะคะ นอกจากการสถานะแล้วมีการบล็อกของตัวเองที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่อนข้างที่จะ หนักหน่วงพอสมควรนะคะ แค่เพื่อนๆใส่เลือดสองเนี่ยก็เอาอยู่ค่ะ อยู่ได้นานมากขึ้น และการโจมตีของสไปซ์เนี่ยก็รุนแรงนะคะ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่อ่า เป็นตัวดีตัวหนึ่งนะคะ ถ้าใส่ speed เนี่ยก็เร่ง speed ได้กำลังดีเหมือนกันค่ะ ในส่วนของสไปซ์เนี่ยก็ได้ผ่านการ awake แล้วนะคะ skill ของสไปซ์เนี่ยก็นับว่าเป็นตัวละครที่พี่เห็นในเซิร์ฟของเกาหลีนะคะเพื่อนๆก็เอาไปลงนะคะ จัดมาเต็มจริงๆค่ะ รุนแรงเหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะตัวสุดท้ายนะคะของแก๊งเซเว่นไนท์นั่นก็คือคริสนั่นเองค่ะ คริสนะคะก็ถือว่าเป็นตัวที่คอยช่วยฮิวให้กับทีมได้นะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อศัตรูตายนะคะ ตรงนี้เนี่ยสามารถช่วยเหลือทีมได้บีก็เอาคริสไปลงนะคะในการที่ลง arena พักหนึ่งค่ะ ตอนที่น้องยอนฮียังไม่มานะคะ เพราะว่าเป็นตัวที่ช่วยเหลือได้ ส่วนคริสนะคะก็ได้ผ่านการ awake แล้วเหมือนกันนะคะคริสเองก็มีความสามารถที่แตกต่าง นะคะ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะดีเหมือนกัน โดยตอนตัวคริสเนี่ยก็จะมีการติดสถานะ Daze นะคะ เหมาะในสาย arena ทีม speed มากนะคะ speed กับโต้โต้ตอบนั่นแหละค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะให้คริสอึดมากกว่านี้นะคะ ก็ใส่เป็น เลือดหนึ่งโต้หนึ่งนะคะ แค่นี้คริสมันก็อึดขึ้นแล้วนะคะ จริงๆก็ไม่หลังๆมานี้ก็ไม่ค่อยที่จะแนะนำให้เพื่อนใส่โต้ทั้งหมดหรอกค่ะ เพราะว่า หลังๆมานี้ก็จะเห็นคนที่เล่น arena นะคะเน้นไปที่ เร็วแล้วก็โจมตีหนักขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น ก็หลักหลักๆก็เป็นประมาณนี้ค่ะค่ะเลือดหนึ่งค่ะแล้วก็โต้หนึ่งเพื่อให้คริสมันอยู่ได้นานขึ้นนั่นเองค่ะการใช้งานของคริสนะคะเหมาะในส่วนของการตีหอคอยฟ้านะคะหอคอยฟ้านี่ก็คือหอคอยไม่สิ้นสุดนะคะบีขอเรียกหอคอยฟ้าส่วนหอคอยเขตลึกลับเนี่ยบีก็เรียกเป็นหอคอยใต้ดินแทนวันที่บอกไว้ก่อนนะคะเผื่อเพื่อนๆคนไหนแบบสงสัยว่าเอ๊ะมันคืออะไรโอเคค่ะทีนี้ก็มาสรุปถึง ตัวละครที่บีแนะนำนะคะในตอนนี้ที่อยากจะให้ปั้นมากที่สุดก็คงจะเป็นเดลโลนนะคะที่ขาดไปไม่ได้เพราะว่ามีในฐานะของตัว Boost Damage นะคะที่จะทำให้ที่ศัตรูได้รับมากเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นตัวช่วยนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอาตัวทำ damage ในกรณีว่าเพื่อนๆไม่มีน้องจุยพีสหรือน้องไซอินนะคะเอาไปใช้ได้นะคะหรือว่ามีแค่ตัวเดียวนะคะในส่วนของถ้ำมังกรเอาไปใช้ในส่วนของทีมที่สองก็ได้ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะก็จะเป็นเจฟนะคะเจฟตัวนี้ก็ถือว่าสำคัญมากสำหรับคนที่ลง arena สายทีมถึกนะคะก็ขาดไปไม่ได้เลยสำหรับเจฟคนนี้นะคะ และอีกตัวหนึ่งนะคะที่อยู่คู่กันบีเลือกให้เป็นสไปร์สไปร์นี่ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่แนะนำนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีอลิเซียนะคะถ้าไม่มีอลิเซียก็ควรที่จะมีสไปร์ไว้นะคะเพราะว่าสไปร์เนี่ยมันจะช่วยท่านสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นการลง หอคอยฟ้านะคะการตีปราสาทนะคะแล้วก็การลงถ้ำมังกรหรือแม้แต่ การลงสงครามบอส เพราะมันต้องมีตัวละครที่ว่าคอยการไว้ใช้สักตัวหนึ่งก่อนนะคะก่อนที่เราจะไปปั้นตัวอื่นขอให้มีสักตัวหนึ่งก็เลือกเป็นสไปร์ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีนะคะ ส่วนตัวที่อ่ะปั้นทีหลังก็ยังได้นะคะก็จะมีไอรีน ราเชล แล้วก็คริสนะคะซึ่งตอนนี้ก็สามารถปั้นทีหลังไว้ได้แต่ตัวที่ไม่แนะนำในตอนนี้เลยนะคะก็คือลูดี้ลูดี้นะคะออกไปทำไมก็ไม่รู้นะคะ skill ตอนนี้ของเขาถ้าเทียบกับอีวานแล้วอีวานแทบจะขึ้นแท่นเป็นเซเว่นไนท์แทนหรือเปล่าก็ไม่ทราบ ทีนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำอัศวิน Seven Knights ระดับหกดาวนะคะให้กับเพื่อนๆกันค่ะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับปีคนนี้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ถ้างั้นขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ค่ะแล้วเจอกันต่อไปคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ